ในครั้งที่แล้วเนี่ยครูบาได้พูดไปถึงเรื่องของ ความหลากหลายในพระพุทธศาสนานะ ว่าเอ๊ะทำไม ศาสนาพุทธคนที่ศึกษาพุทธศาสนาทำไมถึงทะเลาะเบาะแว้งกัน นะจริงๆแล้วพูดถึงการทะเลาะเบาะแว้งกันเนี่ยมันมีมานานแล้วแหละ นะเพราะความที่พวกเราเนี่ยไม่เข้าใจ หรือว่าผู้ศึกษาเนี่ยไม่เข้าใจ ในส่วนที่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้านะ ว่าเอ๊ะ อะไรเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า นะทีนี้พอฟังกันเนี่ย มันเลยเกิดความไม่เข้าใจเพราะมันมีหลากหลาย ไอ้ที่หลากหลายเนี่ยหลากหลายในเรื่องของจริตและปฏิปทาหรอกนะ มันหลากหลาย ในการพูดในการอธิบายที่จะทำให้ ผู้ฟังหรือว่าคู่สนทนาเข้าใจเนี่ยมันมีเยอะธรรมะนะ แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยธรรมะของพระพุทธเจ้าก็คือศีลสมาธิปัญญานั่นเอง นะศีลของพระอริยะนะสมาธิของพระอริยะปัญญาของพระอริยะแล้วก็ศีลสมาธิปัญญาที่เป็น มีอยู่โดยทั่วไปก็มี นะแต่ทางนี้ทางนั้นโดยรวมแล้วเนี่ยคำสอนของพระพุทธเจ้าก็จะ มีในเรื่องของทานศีลภาวนาศีลสมาธิปัญญา นะเราก็จะได้ยินได้ฟังกันโดยทั่วไป อย่างเช่นในเรื่องของการให้ทาน ดังนั้นถ้าเราเข้าใจในส่วนตรงนี้ก็จะทำให้ลดการทุ่มเถียงกันได้ แล้วอีกอย่างหนึ่งเวลาเราสนทนาธรรมกับใครนะ เราก็ต้องดูด้วยว่าเอ๊ะเขาคุยเรื่องอะไรอย่างเช่นบางคนคุยเรื่องทาน การให้ทานนะ คนหนึ่งไปคุยเรื่องศีลอย่างเงี้ยมันก็ทะเลาะกัน คนหนึ่งคุยเรื่องศีลอีกคนคุยเรื่องสมาธิหน่วงจิตหน่วงอารมณ์ไว้ คนหนึ่งคุยเรื่องฌานนั้นมันก็ไม่เข้ากัน อีกคนหนึ่งคุยวิปัสสนานะตามรู้ตามเห็นอย่างเดียวไม่ตามไป เห็นการเกิดดับของนามรูปอีกคนกำลังคุยสมาธิอยู่ มันก็เลยเกิดการทะเลาะกันดังนั้น ในครั้งที่แล้วที่ครูบาได้พูดไปก็หวังว่าญาติโยมคงจะเข้าใจกัน นะแล้วก็นำไปปรับใช้เปลี่ยนมุมมองใหม่ในการดำเนินชีวิตใช้ชีวิตอย่างมีสติกัน